ก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประกาศแล้วนะคุณผู้ชมว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวคดีนี้แล้วหวย30 ล้านเพราะโดนฟ้องเยอะมากนะฮะและขอยุติบทบาทตรงนี้บอกว่าเป็นหน้าที่ของทางทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดซึ่งเป็นทนายความของฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลก็ทำไปทนายวรยุทธ์บุญวงศ์ใสเป็นทนายความของฝั่งทางด้านของครูปรีชาใคร่ครวญ ก็ทำกันไปแต่ก็มีคลิปเสียงออกมาฮะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมได้ลองไปฟังกันก่อนดีกว่าเพราะตามรายงานข่าวระบุว่าคลิปเสียงที่มีการปล่อยออกมาในเวลานี้มีถึง2คลิปเสียงด้วยกันแต่เราลองไปฟังคลิปเสียงบางช่วง
คดีมันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทางนั้นแหละ มันต้องเสียไม่งั้นก็ไม่ได้
รู้แต่มันไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี อืม
คือเรื่องไม่น่าเป็นคดีได้ยังไง
มันไม่น่าต้องมาเสียเงินนะ
ถ้าเกิดไม่น่าเป็นคดีก็คือลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรานี่ลอตเตอรี่มันไม่ได้เป็นของเรา
ก็ใช่ไงก็ซื้อของไม่ได้ของนั่นแหละ
ก็คือพ่อไม่ได้ซื้อไง พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้ พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อมันนะ ใครบอกพ่อซื้อ
อ้าว
ถ้าซื้อมันก็ต้องเป็นของเราแล้วดิมันต้องอยู่ในมือพ่อแล้วสิก็คือลอตเตอรี่เราไม่ได้ซื้อแต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง นึกออกปะ
อืม
ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง ทีนี้เราไม่ได้ซื้อทีนี้เรื่องมันทำให้เราต้องซื้อเหมือนตกกระไดพลอยโจรน่ะ
อืม
ถ้าเราไม่เอาอะไรเลยก็คือตอนนี้เราก็ต้องคิดว่า สรุปว่ากูไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็คือจบก็ต้องไม่เอาแต่เราดันไปเอาจะไปเอาให้ได้ไง มันก็ต้องลำบากไง ถ้าวันนั้นพ่อตั้งใจซื้อมามันก็ได้มาแล้วล่ะ เพราะเห็นมันแพงพ่อก็เลยไม่ได้ตั้งใจซื้อ
อืม
เอาละฮะนี่เป็นหนึ่งในคลิปเสียงนะฮะที่มีการเปิดเผยออกมาจริงๆมันมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมค่อยมาลงรายละเอียดตรงนี้แต่ว่าเอ๊ะ คุณผู้ชมสังเกตอย่างหนึ่งไหมฮะคลิปเสียงที่วันนี้รายการนำมาเปิดหรือคลิปเสียงที่คุณผู้ชมเคยได้ฟังก่อนหน้านี้ เสียงจะเหมือนกันเลยเสียงจะเนอๆเหมือนกันหมดเลยทำไมเสียงเป็นคนคนเดียวกันหมดเลยล่ะอาจารย์เดชา
อืม
ทำไมเป็นคนคนนี้ตลอดเลยล่ะ
ผมว่ามันน่าจะมาจากแหล่งที่เดียวกันนะถามผมนะ ส่วนจะใช่ครูปรีชาหรือไม่ก็ให้ครูปรีชาเขาโฟนอินเข้ามา ลองต่อไปหาครูปรีชาหน่อย
<laughs> แม่ ทีมงานลองต่อสายแล้วกันฮะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เราบอกเลยฮะคนที่เราจะพูดถึงเนี่ย
ลองต่อดูนะครับ
นอกจากครูปรีชาร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลนะฮะที่เกี่ยวข้องกับคดีหวย30 ล้าน ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดวันนี้เราพูดถึงแน่นอนนะฮะคุณอัจฉริยะเราก็ต้องพูดถึงและรวมทั้งทนายวรยุทธ์ด้วยนะ ผมถามทนายวรรงค์คลิปเสียงออกมาก็เหมือนกันอีกแล้วนี่ฮะทำไมเป็นคลิปเสียงเนอๆแบบนี้ตลอดเลยเพราะไม่ได้ซื้อ
ครับ จริงๆถ้าคนอื่นเซอร์ไพรส์แต่ถ้าถามผมผมก็เฉยๆนะ
นั้นผมถามต่อก่อนหน้านี้คลิปเสียงโดยส่วนใหญ่แล้วจะถูกนำมาเปิดเผยโดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ครับ
แล้วตอนนี้พี่อัดในเมื่อวางมือแล้วแล้วคลิปเสียงมันจะมาได้ยังไงนะฮะ
มันก็คงมีวิธีของมันมา
วิธี ส่งไม้ต่อเหรอฮะหรือยังไง
ไม่รู้อะแต่
เหมือนวิ่งผลัดหรือเปล่า
ก็ต้องไปอยู่ที่ว่าเจตนาของผู้เอามาเปิดเนี่ยทำไมถึงเอามาเปิดช่วงนี้
อืม
แต่ก็ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะนะแต่ว่าคลิปเนี่ยมันก็เป็นเสียงคล้ายจริงๆนั่นแหละ
อ่ะ อ่ะ
มันแต่ผมก็เคยได้ยินมาแล้วนะได้ยินว่ามันมีแนวนี้อยู่แล้วอะ
อ่ะ อืมอ่ะนั้นผมมาถามทนายเดชาเลยนะฮะคลิปเสียงที่เราได้ฟังอ๋อไม่ได้ซื้อ
ครับ อืม อืม
มันมีความหมายมันมีนัยยะไหม
ก็ถ้าไม่ได้ซื้อก็ไม่ใช่ผู้เสียหายอ่ะ เพราะฉะนั้นจะไปฟ้องเรื่องอะไรก็ฟ้องไปก็ฟ้องเท็จเบิกความก็เท็จฟ้องก็เท็จนำสืบก็เท็จเพราะฉะนั้นก็เป็นไงคุกคุกคุกอย่างเดียว
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเสียงเขาจริงนะ
ถ้าเป็นเสียงของเขาที่ว่านั้นจริง
ครูปรีชาถ้าเป็นเสียงเขาเขาก็ไม่ยอมรับไง
แต่
เปิดก็เปิดไป
ก็เขาบอกประโยคในคลิปเสียงที่ท่านผู้ชมได้ฟังว่าตกกระไดพลอยโจร
อืมตกกระไดพลอยโจรกับเป็นโจรซะเองนี่มันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ถ้าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่เคยซื้อหวยรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ตกกระไดพลอยโจรนะเราเนี่ยโจรเลยละ
เหรอฮะ ก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมคนที่มีคลิปเสียงคล้ายท่านเนี้ย มีบันไดให้ลงนะ
อืม
แปลว่าตกกระไดพลอยโจรตอนนี้เหมือนกับว่าบันไดจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเปล่าแทนที่จะเดินลงบันไดออกมาเพราะตกกระไดพลอยโจร
ครับ อืมคือไอ้ที่จะขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือโทษจำคุกไงเพราะมันจะหลายคดี มันจะขึ้นไปคดีนี้3
อ๋อ
ปีคดี5 ปีรวมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็พอดีตลอดชีวิตกันพอดี
ก็เขาบอกตกกระไดพลอยโจรทนายเดชามองว่าเขาตกกระไดพลอยโจรหรือเขากำลังเดินขึ้นบันไดอยู่
คือผมมองว่าถ้ารู้อยู่แล้วเนี่ยไม่เคยซื้อหวยไม่เคยถูกหวยเนี่ยไม่ใช่ไปพลอยโจรเราเนี่ยเป็นโจรเลย
อืม อ๋อจะกลายเป็นโจรซะเอง
เป็นโจรซะเองเลยแต่ที่พูดนี่ไม่ใช่ครูปรีชานะ
อ่า
หมายถึงคนที่เสียงในคลิป ผมมั่นใจเนี่ยดูแล้วเนี่ยครูปรีชาแกก็บอกไม่ใช่แต่ผมหมายถึงว่าเสียงในคลิปเนี่ยโจร
เดี๋ยว อืม อืม
ไม่ใช่ครูปรีชาหรอก
ผมมาถามทนายรณรงค์บ้างฮะ
ครับครับ
คลิปเสียงมันก็คล้ายๆกันตลอดเลยเอามองยังไงฮะคลิปเสียงนี้
คือต้องบอกอย่างหนึ่งนะคลิปเนี้ยมันเหมือนกับคนที่กำลังหลอกตัวเองอยู่อะ
หลอกตัวเอง
บางทีก็หลอกตัวเองหลอกเมียหลอกตำรวจหลอกคนรอบข้างหลอกไปเรื่อย
เดี๋ยวนะฮะเราคุยเรื่องคดีหวย30 ล้านก่อนนะฮะไอ้เรื่องความสัมพันธ์แก๊งสามเกิดเดี๋ยวคุยแน่ฮะอีก2เบรกหลังได้คุยแน่มัน เคลียร์ก่อนนะนี่เรื่องหวย30 ล้านนะ
ครับครับ
เอาหวย30 ล้านนะ
คือก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า เวลาที่มีคลิปออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีการพิสูจน์ที่มาที่ไปใช่ไหมถ้ามันพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเสียงของคนที่ยืนยันตัวบุคคลได้มันก็มีผลทางคดีเพียงแต่ว่า
อืม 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 อืม
วิธีการเอามาเปิดที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันทำให้มันเข้าไปก้าวล่วงในการพิจารณาของศาล
แต่ผมถามก่อนคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยคุยคดีนี้นะฮะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยการไต่สวนคดีเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งคือประมาณกลางเดือนกันยายนก่อนหน้านี้มีการไต่สวนประมาณช่วง กลางเดือนสิงหาคมประมาณวันที่20 กว่าๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ทำไมอยู่ดีๆคลิปเสียงเนี่ยมันถึงออกมาอีกแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้นะว่าทางสื่อเขาไปเอาแหล่งข่าวจากไหนมาเปิดนะครับแต่ทาง
ไม่ใช่ทนายรณรงค์ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่ารับไม้ต่อใช่ไหมฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์เดชารับไม้ต่อมาไหม
ไม่ผมรู้ใครเขาส่งไปให้สถานีโทรทัศน์เปิดนะ
โอ้รู้อีกต่างหากนะฮะ
รู้ชื่อรู้อะไรเลย
โอ้โห นะทีหลังบอกเขาบ้าง
ฮะ
ถ้าส่งไปอ่ะมาช่อง8บ้างลาดพร้าว15รออยู่โยนเทปให้ reception เราก็ได้
connection ไม่ดีเลย
โอ้ตายละแม่สะเทือนใจจังเลยฟังประโยคนี้อ่ะมาเข้าเรื่องต่อดีกว่า คลิปเสียงที่เราฟังนี้ ถามทนายรณรงค์เพราะปกติแล้วครูปรีชาก็จะบอกเสมอว่าไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่มีนัยยะไม่มีผลต่อคดีมีผลไหม
ต้องบอกอย่างหนึ่งเวลาเขาเช็คเขาก็เช็คการโทรเข้าโทรออกอ่ะมีการติดต่อเชื่อมโยงกันช่วงเวลานั้นไหม
อืม อืม
ซึ่งมันจะพิสูจน์ได้ว่าเขาติดต่อไปหาใครและเป็นเสียงของคนข้างในเนี่ยเป็นเสียงเมียเขาไหมเป็นเสียงของคนที่คล้ายกันยังไงบ้าง
อืมอืม อืม
ต้องบอกว่าไอ้คลิปเสียงที่คุณตรวจฟังกันอยู่เหมือนไม่มีอะไรนะแต่คลิปเสียงแบบนี้นี่เมื่อวานนี่มีการเด้งตำรวจเลยนะฮะ
อืม อ่า
หลายแห่งด้วยนะครับ
อ้าวนั้นขออนุญาตนิดนึงนะคุณผู้ชมเมื่อวานที่เราพูดถึงคดีนะของคุณดวงจันทร์หรือคุณตันเนี่ยเมื่อวานนี้ระหว่างที่เราทำรายการปรากฏว่ามีการเปิดคลิปเสียงเนี่ยนะฮะหลังจากรายการเลิกไปไม่นานนะเด้งผู้กำกับที่อำนาจเจริญเลยนะฮะ
อย่าคิดว่าคลิปเสียงเนี่ยไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายนะครับเพราะมันมีการพิสูจน์ตัวบุคคลมีการพิสูจน์เบอร์โทรศัพท์
อืม อืม
ที่โทรเข้า และก็ปลายสายเป็นเบอร์ไหนที่รับสายซึ่งผมคาดว่ามันมีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติมันเป็นคลิปเสียงในคดีจริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้
อืม อืมคำว่าไม่ได้ซื้อ มีนัยยะไหมแต่ตกกระไดพลอยโจรผมถามคำถามเดียวกันเหมือนกับผมที่ถามทนายเดชา
ก็ไม่ได้ซื้อแล้วคุณเอาสิทธิ์อะไรไปฟ้องเขาอ่ะคุณก็ไม่ใช่ผู้เสียหายสิไม่ใช่ผู้เสียหายทางนิตินัยแสดงว่าคุณกำลังให้การอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่
อืม
ที่คุณไปแจ้งความคุณไปฟ้องศาลคุณไปเบิกความเนี่ย
อืม
มันมีประเด็นอย่างหนึ่งว่าตัวคุณเองรู้อยู่แก่ใจว่าคุณไม่ใช่เจ้าของหวย
อืม อืม
นี่ประเด็นแรกเลยนะ
ครับ
คุณไม่ได้สำคัญผิดหรือไม่ได้มีการใครมาหลอกลวงหรือไม่ใช่อุปทานหมู่แล้ว
อืม
อันนี้ไม่ใช่อุปทานหมู่แล้วอันนี้คือตัวเองรู้อยู่แล้วรู้อยู่เต็มอกว่าไม่ได้เป็นคนซื้อแต่มาโมเมว่าเป็นคนซื้อเพราะตอนหลังเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
อืม อืม อืม
ต้องบอกเลยว่าถ้ายิงมีมาเปิดตรงนี้มานี่ลำบาก
อืม
ยิ่งถ้าพิสูจน์เบอร์ปลายสายได้นี่ลำบากเลย
อืมครับอ่ะเราทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันผมบอกคุณผู้ชมแล้วนะฮะคลิปเสียงที่ถูกนำมาเปิดใหม่ในเวลานี้ นอกจากคลิปนี้แล้วมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันต่อรวมทั้ง ทนายวรยุทธ์บอกฮะต่อให้มีอีกกี่พันคลิปหมื่นคลิปก็ไม่เป็นผลต่อคดีนี้ติดตามเจาะประเด็นช่วงหน้าครับ กลับมาเจาะประเด็นในช่วงนี้ครับวันนี้เราคุยนะฮะมี2เรื่องด้วยกันที่เราจะคุยในวันนี้นะนั่นก็คือเรื่องของคลิปเสียงของคดีหวย30ล้านใหม่นะฮะที่ถูกเผยแพร่ในเวลานี้และก็รวมทั้งฮะเรื่องเกาเหลาระหว่างทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดและคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะวันนี้ผมอยู่กับหนึ่งในสมาชิกของแก๊งสามเกลอฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรและท่านหนึ่งไม่แน่ใจจะเป็นสมาชิกใหม่หรือเปล่านะเพราะเห็นว่าได้รับบัตรเชิญแล้วนะฮะจะไปร่วมทีมนะฮะนั่นก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์เราคุยไปแล้วคลิปเสียงหนึ่งฮะคุณผู้ชมที่มีการเปิดเผยออกมาในเวลานี้อย่างที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปเป็นคลิปเสียงของพอไม่ได้ซื้อเนี่ยนะฮะและมีอีกคลิปเสียงหนึ่งฮะคุณผู้ชมเป็นคลิปเสียงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิ่งเต้นปิดคดีโดยคลิปเสียงดังกล่าวเป็นคลิปเสียงที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยนะเสียงเดียวกันเลยเสียงเนอๆเนี่ยแหละฮะกำลังโทรศัพท์สนทนากับผู้หญิงคนหนึ่งเกี่ยวกับคดีหวย30ล้านบาท ในตอนหนึ่งเสียงของเสียงคนเนอๆเนี่ยนะฮะบอกว่าการวิ่งเต้นปิดคดีโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอ 100,000 บาทขณะที่เสียงผู้หญิงบอกว่าไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนปวดหัวทุกคนจะเอาอย่างเดียวเรื่องนี้ไม่น่าเป็นคดีฟังไปฟังมาเสียงก็ผมก็จะใกล้เคียงแล้วนะ มันทำไมมีเรื่องการวิ่งเต้นปิดคดีเงิน100,000พอเหรอฮะ
ไม่พอก็เมื่อวานนี้ไม่ดูเขาแถลงข่าวนะนั่นก็ต้องเริ่มแต่ 5,000 15,000 2 ล้านคือเดี๋ยวนี้การไปติดต่อราชการเนี่ยโดยเฉพาะตามโรงพักอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้
อ๋อ อืม อืม
เป็นข่าวทุกวัน รายไหนวิ่งแล้วไม่สำเร็จเขาก็มาแฉ
อืม
ถ้าสำเร็จก็เงียบไป
อย่างกรณีนี้จริงๆแล้วถ้ามันใช่มันเป็นข่าวดังระดับประเทศ100,000มันเอาอยู่เหรอฮะ
ก็ทยอยเป็นงวดงวดไปสิเหมือนผ่อนชำระค่างวดรถยนต์ไง
อืม อืม
อาจารย์สินบนนี่มันแบ่งชำระได้ด้วยเหรอ
ได้เป็นงวด
เดี๋ยวไม่ใช่ผ่อนชำระไม่ใช่บัตรเครดิตนะอาจารย์
ก็ดูเมื่อวานนี้ที่ผู้การแถลงอะ
ไม่แตะเรื่องอื่นไม่แตะเรื่องอื่น
รับ คือมันสามารถจ่ายเป็นงวดได้
ไม่แตะเรื่องอื่นแต่ถามว่าเงินเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่าจะจ่ายให้กับใครสมมุติว่าถ้าคลิปเสียงนี้เป็นจริง
ครับ ก็ ใครที่มันสามารถจะทำให้คดีมันไปต่อได้อะก็พนักงานสอบสวนนี่
แต่ผมถามก่อนไอ้เงิน100,000เนี่ยที่บอกว่าจะไปปิดคดีเนี่ยนะมันเกิดขึ้นก่อนที่มันจะเป็นข่าวหรือหลังจากที่เป็นข่าวดังแล้วเท่าที่ทนายเดชามอง
ครับ ครับ ก็ ถ้าถามผมนะมันก็ต้องตอนเริ่มต้นคดีดิเป็นข่าวแล้วใครจะเอาเงินไปยัดแล้วใครจะกล้ารับเงินน่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นคลิปเสียงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้
ผมคิดว่านะ
เป็นคลิปเสียงก่อนที่เป็นข่าวดัง
คิดเอาเองแต่เวลาขึ้นศาลมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเนี่ยคือมันต้องเริ่มตั้งแต่ว่าโอเคหนึ่งใช่เสียงเขาไหมเขาไม่ยอมรับก็เหนื่อยแล้วสองพูดเมื่อไหร่นะสามรับฟังได้ไหมเกิดขึ้นอย่างไรช่วงเวลาไหนเยอะแยะมันต้องมีกระบวนการในการพิสูจน์ไง
อ่ะ อืม อืม
ขึ้นอยู่กับฝีมือของคู่ความว่าทำยังไงให้ศาลเชื่อ
นั้นผมถามทนายเดชาคลิปเสียงที่เราได้ฟังนี้เป็นหลักฐานเพียงพอไหมว่าจะมีการจ่ายเงินอาจจะไม่ได้จ่ายจริงๆแต่พูดว่าจะต้องจ่ายเงินแบบนี้ถือเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งไหมว่ามีการรับสินบาทค่าสินบนกันเกิดขึ้นเป็นไปได้ไหมฮะคลิปเสียงนี้
ครับ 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 ครับเป็นไปได้ถ้าเขายอมรับว่าเสียงเขานะเพราะฉะนั้นใครมากล่าวอ้างปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องนำสืบให้ได้ว่าเสียงเขา
อืม อืม
ถ้าเขาไม่ยอมรับคุณก็ต้องทำยังไงให้ศาลเชื่อ ผมคงไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะใช่ไหมฮะ
พูดน้อยๆเจ็บคอ
แล้ว รายการตั้งชั่วโมงหนึ่งฮะเอาทีมงานถ้าเจ็บคอเอาน้ำมาให้เลยฮะแล้ว ไอ้เงินเนี้ย100,000เนี่ย จะให้กับใครอย่างไร
ก็พนักงานสอบสวนนี่
ใคร
จะไปให้กับใครล่ะไม่ดูข่าวเขาต้องให้พนักงานสอบสวนทั้งนั้นแหละเพราะว่าเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีความเห็นทางคดีว่าควรสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ต้องจ่ายพนักงานสอบสวนนี่
อืม อืม อืม
นะครับ
อ่ะนั้นผมมาที่ทางด้านทนายรณรงค์คลิปเสียงนี้เป็นหลักฐานเพียงพอไหมว่า เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินให้กับใครบางคนหรือเปล่าในคดีนี้
มันมีแต่คลิปไม่ได้มันต้องมีที่มาที่ไปด้วยว่าโทรเข้าเบอร์ไหนเบอร์ไหนเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งมันสามารถตรวจเช็คย้อนหลังได้
อืม อืม
คือถ้าทางในคู่ความสามารถเอารายละเอียดตรงจุดนี้มาพิสูจน์ได้พิสูจน์ตั้งแต่การอายัดโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นมาส่งตรวจสอบที่หน่วยงานส่วนกลาง
อืม อืม
ที่ปอท.แล้วก็มีการเก็บถอดคลิปออกมาและมีการเช็คย้อนหลังไปว่าเบอร์ที่โทรเข้าปลายสายต้นสายตรงกันไหมเวลาดังกล่าวจริงหรือไม่
อืม อืม
พิสูจน์ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยศาลท่านจะรับฟังขนาดไหนแล้วแต่ดุลพินิจศาลท่านเลยแต่ว่ามันก็มีน้ำหนักเชื่อได้ว่าเขาอาจจะจัดฉากเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเหมือนกัน
อืม สำหรับคลิปเสียงนี้
ถูกต้อง
เงินนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างผมถามทนายเดชาว่าอาจจะไม่ได้จ่ายจริงอาจจะมีความคิดว่าอาจจะต้องเอาไปจ่ายแต่ว่าผู้หญิงบอกว่าไม่มีเงินแล้วจะเอาไปจ่ายที่ไหนอย่างไร คลิปนี้เป็นการบอกได้ไหมว่ามีการรับเงินใต้โต๊ะหรือรับเงินสินบาทค่าสินบนกันเกิดขึ้น
เขาอาจจะล้อกันเล่นก็ได้ในจุดหนึ่งมันก็ต้องดูอย่างอื่นมาประกอบกันด้วย
อ๋อ อืม นะฮะ
ผมเชื่อว่ามันต้องมีมากกว่าที่เห็นปรากฏคืออย่าลืมว่ามันต้องมีการพูดคุยอะไรกันมาน้ำหนัก
อืม
มาเจือสมกันอย่างเช่นว่าก่อนที่จะมาโทรหาเมียเขามาขอเงินเนี่ยเขาไปคุยอะไรกับใครยังไงไว้บ้าง
อืม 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 อ่ะเอาละฮะมีประเด็นต่อมาที่จะต้องพูดถึงนะเพราะว่า คลิปเสียงนี้หลังจากที่มีการเปิดเผยออกไปนะฮะอันนี้ก็ต้องเอามาเล่าฮะคุณผู้ชมอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าคลิปที่บอกว่าไม่ได้มีการซื้อหวย30ล้าน อันนี้อาจารย์ปรเมศเป็นคนพูดนะฮะภัคพงศ์ไม่ได้เป็นคนพูดนะฮะ คลิปเสียงคล้ายกับคลิปเสียงของนั่นแหละฮะคนที่เสียงเนอๆนั่นแหละฮะ และก็บอกด้วยว่าขอตั้งสังเกตนะว่าคลิปที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดตอนนี้นะฮะไม่นับคลิปก่อนหน้านี้เป็นเสียงสนทนาตามธรรมชาติถ้าเป็นแบบนี้ก็ชัดเจนว่าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ ยอมรับครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการพิสูจน์นะฮะว่าเสียงในคลิปเป็นใครว่าใช่คลิปเสียงของ เสียงเนอๆหรือไม่เนี่ยนะฮะซึ่งอาจารย์ปรเมศยอมรับฮะประเทศไทยไม่มีเครื่องมือพิสูจน์ได้เหมือนกับต่างประเทศ อาจารย์ปรเมศบอกด้วยฮะว่าถ้าเอาคลิปมาต่อกันก็จะรู้ฮะแต่สิ่งแรกคือต้องยืนยันก่อนว่าเสียงในคลิปคนพูดเป็นใครส่วนศาลจะรับฟังหรือไม่อาจทำให้คนที่ต้องตัดสินคดีเริ่มเชื่อไปในทางใดทางหนึ่ง ต่อให้เอาคลิปทั้งหมดที่เป็นส่วนประกอบที่ร้อยเรียงเห็นชัดเจนขึ้นทั้งหมดแต่ก็ต้องยอมรับว่าก็ยังไม่ตัดสินว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่30 ล้านตัวจริงเห็นด้วยกับที่อาจารย์ปรเมศบอกไหมฮะ
เห็นด้วยครับพี่ปรเมศเนี่ยพูดเห็นด้วย
อืม
นะครับแล้วก็อย่างนะฮะในช่วงนี้มันเป็นช่วงระหว่างการไต่สวนมูลฟ้องจะไปชี้นำศาลไม่ได้
อืม
ชี้นำศาลก็พรุ่งนี้ก็เตรียมรับหมายศาลเลย
ไม่ได้ชี้นำฮะ
นะว่าศาลจะเชื่อใครจะอะไรพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีอะไรเราก็พูดไปให้ความรู้กับประชาชน
อืม อืม
นะครับส่วนศาลจะฟังไม่ฟังเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทั้งสองฝ่ายทั้งโจทก์จำเลย
อืม
ทั้งครูปรีชาแล้วก็หมวดจรูญเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเขานำสืบกันพยานหลักฐานในสำนวนมันเพียงพอเขาไม่ต้องฟังพวกนี้
อืม
เท่ากับว่ามันไม่มีคุณค่าเชิงพิสูจน์ไปแล้ว
อืม
นะมันไปว่าจะสู้กันยังไงอะไรให้ศาลเชื่อไหมแค่นั้นเอง
อืม ทนายรณรงค์ผมถามเหมือนกัน
ครับครับ
เห็นเหมือนกับที่อาจารย์ปรเมศบอกไหมฮะหรือว่ายังไงเพราะเรื่องปัญหาเรื่องคลิปเสียงเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
คือคลิปเสียงมันเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งของภาพรวมคดีทั้งหมดนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อมีการกล่าวอ้างว่าตัวเองซื้อหวยตัวเองต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าซื้อยังไงแล้วทำหล่นอะไรยังไงแล้วทำไมมาอยู่ในมือของอีกคนหนึ่งได้ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็ยกฟ้องเป็นเรื่องปกติเผลอๆชั้นไต่สวนอาจจะไม่รับเลยก็ได้
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืมครับผม
ถ้าพยานหลักฐานไม่เพียงพอนะ
อืมทีนี้ฮะ
คุณภคพงศ์รู้ไหมว่าคดีหวยที่มีการฟ้องร้องกันในเมืองไทยเนี่ยในคดีอื่นๆนะไม่ใช่คดีนี้นะ
อืม ครับ
มันยกฟ้องตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะอย่างล่าสุดเนี่ยผมส่งทางทนายความอาสาของทางเครือข่ายผมเข้าไปดูให้ที่บุรีรัมย์ก็ยกตั้งแต่ชั้นไต่สวนเลยการกล่าวอ้างว่าตัวเองซื้อหวยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วพิสูจน์ไม่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ท่านก็ยกเลยเพราะว่ามันไม่มีอยู่จริง
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะเรามีคดีหนึ่งที่เราเคยนำเสนอนั่นก็คือคดีหวย12ล้านถูกไหมฮะที่บุรีรัมย์ซึ่งเราเคยนำเสนอในรายการนี้เนี่ยนะฮะล่าสุดคดีนั้น
ครับ ยกฟ้อง
ยกฟ้องไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมและตอนนี้จริงๆแล้วมีคดีหวยอีกเยอะมากเลยฮะเดี๋ยวดูจากรายการข่าวต่างๆของช่อง8ซึ่งโป้บอกตามตรงฮะเราพยายามติดต่ออยู่หลายคดีเหมือนกันที่จะเชิญมาออกรายการนะเอาล่ะแต่ทีนี้เนื่องจากคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นคลิปเสียงเนอๆคนก็เลยตีความมาว่าอ๋อคลิปเสียงเนี่ยสงสัยจะเป็นครูปรีชาหรือเปล่านักข่าวไปถามฮะคุณวรยุทธ์บุญวงศายทนายความของครูปรีชาบอกว่าคลิปเสียงที่ได้ฟังเนี่ยไม่คุ้นเคยฮะว่าเป็นคลิปเสียงของครูปรีชายืนยันบอกว่าคลิปที่ตอนนี้สื่อมีการเปิดเผยต่างๆไม่เคยได้ยินมาก่อนส่วนตัวเชื่อว่าส่วนของคดีผู้ถูกถามก็ไม่รับรองเป็นผมก็คือตัวทนายวรยุทธ์ก็ไม่เอาไปใช้และยืนยันนะคลิปเสียงที่มีทั้งหมด 4,500 คลิปทนายวรยุทธ์บอกว่าฟังหมดแล้วครับส่วนสมมุติถ้าถามว่าทนายตั้มสิทธาเบี้ย เบี้ยทนายตั้มสิทธาเนี่ยนะทนายความของหมวดจรูญเนี่ยนำคลิปนี้ไปในชั้นศาลแล้วทางฝั่งครูปรีชาจะต่อสู้หรือไม่ทนายวรยุทธ์บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันกับประเด็นในคดีเลยและยืนยันเรื่องคลิปฮะต่อให้มีอีกหมื่นคลิปก็มีประโยชน์ เป็นอย่างนั้นไหมต่อเพราะทนายทางด้านของครูปรีชาบอกตลอดเอาคลิปเสียงมาเปิดอีกกี่คลิปไม่รับไม่ใช่ไม่ใช่ผมทนายวรยุทธ์บอกต่อให้จะเปิดอีกกี่หมื่นคลิปก็ไม่มีผลต่อคดี
ก็เขาเป็นทนายใครล่ะเขาเป็นทนายครูปรีชาเขาจะไปยอมรับเสียงได้ไงรับไปก็แพ้สิ
เหรอฮะ
ก็ข้อความอะไรต่างๆมันชัดว่าไม่ได้ถูกหวย
แต่ก่อนห
เราตกบันไดพลอยโจรจนจะเป็นโจรอยู่แล้ว
น้านี้ถ้าเราจำกันได้
ครับ
อาจารย์เดชาก็บอกผมเองแล้วก็บอกกับท่านผู้ชมในรายการหรือว่าใน Facebook ว่า ก็ครูปรีชาเคยไปเซ็นรับรองคลิปเสียงไม่ใช่เหรอที่ปอท.
ไม่ใช่เซ็นรับรองคลิปเสียงเซ็นรับรองว่าส่งมอบไอ้โทรศัพท์มือถือให้ไปตรวจสอบ
อ๋อ แต่ไม่ได้เป็นการรับรองคลิปเสียง
ไม่ใช่เซ็นว่าเนี่ยเอาไปตรวจสอบมือถือน่ะไปดูดไปทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ดังนั้นต่อให้สมมุติว่าทนายตั้มเอาคลิปเสียงนี้ที่คุณผู้ชมได้ฟังหรือคลิปเสียงอื่นๆที่มีอยู่โดยตลอด
ครับ ครับ ครับ
เอาไปเปิดในชั้นศาลและครูปรีชาก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมก็
ก็เขาต้องแบบนั้นนะใช่ผมก็ติดคุกก็สิก็ทนายวรยุทธ์เขาเป็นทนายของครูปรีชาเขาก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ครูปรีชาใช่ได้ยังไงล่ะ
ถ้าบอกใช่ปุ๊บไม่ต้องสู้คดีกันต่อแล้ว
ก็ไม่ต้องไต่สวนแล้วจะไต่สวนทำไมก็เลิกแล้วจบแล้วเนี่ยเราก็ไปเยี่ยมเขาแล้วตอนนี้
อ๋อ ดัง นั้นก็คือว่าเอาล่ะคลิปเสียงนี้ทางฝั่งของครูปรีชาแล้วก็ทนายวรยุทธ์ก็ต้องต่อสู้ตรงนี้
มันต้องแบบนี้ต้องยืนกระต่ายขาเดียวอย่างนี้แหละ
นะ
กระต่ายครึ่งขาแล้วมั้งอาจารย์
แต่ก็ต้องว่ากันไปนะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยจะมีการไต่สวนอีกครั้งหนึ่งก็คือประมาณช่วงกลางเดือนกันยายนนี้แต่มีประเด็นฮะที่ต้องคุยต่อเพราะว่าตอนนี้ฮะหลังจากมีเรื่องของกรณีคลิปเสียงทนายวรยุทธ์บอกว่าตอนนี้ครูปรีชาได้รับการติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์ฮะจากสินค้าอาหารสุขภาพหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้ครูอยู่ระหว่างการตัดสินใจฮะเพราะว่ากลัวจะละเมิดอำนาจศาลและผิดวินัยข้าราชการเนื่องจากว่าบอกว่ามีคนจ้องจะแจ้งความร้องทุกข์ในทุกเรื่องหรือถ้าจะออกอีเวนต์โอ้โหนี่ครูดังถึงขนาดจะออกอีเวนต์ดาราเลยนะฮะ
ครับ อืม อาชีพขายอาหารเสริมเนี่ยคุ้นๆนะ
ก็กลัวว่าจะมีคนกล่าวหาว่าเอาเวลาราชการทำงานส่วนตัว
อืม
ส่วนเรื่องการพาแฟนคลับล่องแพยืนยันนะโครงการยังไม่ล่มแพเรายังไม่แตกแต่แพคนอื่นแตกกันหมดแล้วเอ๊ะกำลังพูดถึงใครหรือเปล่าเนี่ยนะฮะรอให้หมดหน้าฝนก่อนเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
อืม อืม อืม
รวมทั้งหนังสือนะฮะตอนนี้ทนายวรยุทธ์เองก็บอกเหมือนกันบอกว่าหนังสือของครูปรีชาที่ออกมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมขออนุญาตพาดพิงนะทนายวรยุทธ์ก็ครูปรีชาจะออกหนังสือเล่มหนึ่งทนายตั้มสิทธาบอกรายการเมื่อไม่นานมานี้ฮะพูดเหมือนกันจะออกหนังสือเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับหวย30 ล้านประกบกันฝั่งทนายวรยุทธ์บอกแล้วฮะตอนนี้เขา 2,500 เล่มเขาตีพิมพ์คนจองกันหมดแล้ว
อืม
ส่วนฝั่งของทนายตั้มอันนี้เรายังไม่ทราบความชัดเจนนะฮะเรื่องหนังสืออย่างไรนะฮะ ผมถามเลยละกัน
ครับ
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็ยังสู้กันอยู่ในคดีนี้
ครับ
จะมีอะไรยังไงต่อไหมฮะหลังจากนี้เราต้องไปรอการไต่สวนในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้
ก็ช่วงนี้จะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ไปจะขายอาหารเสริมอะไรก็ว่ากันไปไม่
อ๋อทำได้ไม่ละเมิดอำนาจศาล
มันเสรีภาพในการประกอบอาชีพรัฐธรรมนูญคุ้มครองนะ
คือการที่ครูปรีชาจะไปออกอีเวนต์จะออกหนังสือ
จะทำอะไรก็ทำไป
จะล่องแพไปพาดพิงบางคนบอกแพแตกแล้วอะไรอย่างนี้
แพ้ใครแตกอะ
ไม่รู้ฮะอันนี้ผมอ่านเอามาจากที่ทนายวรยุทธ์ท่านบอก
ครับ
ก็ทำได้
ทำได้
ไม่มีการละเมิดอำนาจศาล
เป็นเสรีภาพในการประกอบอาชีพคุณจะเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรขายอาหารเสริมอะไรมันทำได้หมดเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตามข้อมูลล่าสุดคือทางด้านของครูปรีชาตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการถูกย้ายมาประจำการอยู่นะฮะไม่ได้ทำหน้าที่สอนหนังสือแล้ว
ครับ ครับ อาจจะว่างงานก็ได้เลย
ก็ได้เช่นกันผมถามทางด้านของทนาย
ถ้าจะโฆษณาอาหารเสริมก็ต้องดูอย.ดีๆนะ
<laughs> เอาละ
ไม่มีอย.บริษัทไม่ได้จดทะเบียนขอไว้โฆษณาไม่ได้นะ
แหมเป็นห่วงเป็นใยเชียวนะ
เป็นห่วงนี่เป็นห่วง
อ่ะและคดีหวย30 ล้านจะเป็นยังไงตอนนี้ยังจะมีคลิปเสียงต่างๆออกมาอีกไหม
ไม่เป็นไรฮะแพแตกก็ยังสู้กันอยู่
อ่ะไหนๆพูดเรื่องแพแตกเพราะไม่รู้ยังไงเนี่ยนะฮะ